สวัสดีครับผมก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับอยู่กันในเกม Saga นะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมจะพามาเล่นสมบัติโชคดีกันนะครับก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมได้ผ่านส่วนของเพลิปโปสก้านะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนช่องสามารถกดสมาชิกเข้ามาเลยที่หน้าช่องนะครับช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดเช่นกันนะครับผม ก็สมบัติโชคดีนะครับก็ รีวิวให้ดูไปแล้วนะครับถามว่ามีอะไรบ้างเนาะก็หลักๆเลยก็จะมีตัวแรกนะครับ ชุด ประดับเซตประดับโฮโอเนาะ3ชิ้นนะครับตรงนี้แล้วก็มีพวกหินอัปเกรดเครื่องประดับนะฮะก็มีทุกอย่างเลย speed def นะครับ special attack ATK เลือด special def นะครับก็มีหมดเลยรวมไปถึงเซตชิปทั่วไปดาวหางใบแม็กน้ำยาทองคำแล้วก็หินทักษะรัดนะครับผมกด1ครั้งเนี่ยจะเสีย500เพชรนะครับส่วนกดทีละ5ครั้งเนี่ย จะเสียน้อยลงเหลือแค่ 2,400 เพชรนะครับซึ่งมันก็คาบเกี่ยวกับกิจกรรมใช้เพชรอยู่พอดีนะครับผมก็อาจจะอยากจะใช้สักหมื่น 20,000 30,000ก็ว่าไปเดี๋ยวเรามาลงที่กิจกรรมนี้ลองเล่นดูน้องๆอยากเห็นนะครับว่า น้องๆ FC อยากเห็นนะครับว่ามันจะ มีโอกาสออกอะไรได้บ้างหลักๆที่ผมเคยเล่นมาสายฟรีเนี่ยมันก็จะออกหินตรงนี้บ่อยบ่อยมากๆเดี๋ยวเรามาลองกด นะครับ สัก10,000เนาะ ก็กด5ครั้งนะครับลองดูนะครับจัดไปนะครับ ชิ้นที่1ได้หิน speed ดาวใบแม็กมานะครับ หินทักษะรัดทำไมไอเทมมันกากจังวะครั้งสุดท้าย โอ้โห ก็ได้หินมา3สีหินทักษะรัด30แล้วก็ใบแม็ก50อันนี้คือการกดครั้งแรกถูกไหมครับ คะแนนโชคดีมี6คะแนนเนาะตรงนี้ โอเค ผมว่ามันจะต้องโชคดีบ้างแหละยิ่งกดเข้าไปเรื่อยๆนะขออีกสักหน่อยนึงแล้วกันเนี่ยเขาบอกว่าคะแนนโชคดียิ่งสูงโอกาสได้ไอเทมหายากก็ยิ่งเยอะแต่ผมไม่รู้หรอกว่ามันเท่าไหร่นะครับถึงจะได้เยอะนะมันต้องปริมาณเท่าไหร่ไม่รู้นะฮะเพราะไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะเอาลองดูเหมือนกัน 2,400 อีก5ครั้งนะครับ น้ำยาทองคำครั้งที่1นะ หินสีฟ้า หินสีฟ้าซ้ำ เศษชิปแล้วครั้งสุดท้าย เฮ้ยโอ้โหเลย หุ้ยได้น้ำยาทองคำมาตั้ง50นะฮะถือว่าเยอะนะครับเอาไว้ใช้รวมประดับทองคำเดี๋ยวผมค่อยทำประดับทองคำที่หลัง ก็ผ่านไปแล้วนะครับในส่วนของการหมุน5ครั้งรอบที่2นะฮะ คะแนนโชคดีก็จัดไป11แล้วนะครับผมตรงนี้ ขออีกสักหน่อยนึงมาไหนๆก็มาขนาดนี้แล้ว จัดไปครับผม มันต้องเล่นให้ดูครับ ได้ Special Def มาหินสีฟ้า หินดาวหาง หินสีเหลือง แม่งออกโคตรยากอะประดับอะผมว่าไม่ออกหรอก โอ้โห ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหินอัปเกรดเครื่องประดับอะไรนะครับผม ตรงนี้เนาะ แต่ถามว่าบวกเยอะไหมบวกเยอะนะครับ ได้เป็นหน่วยเลยนะตรงนี้ กดไปกี่ครั้งละ5ครั้ง3รอบนะฮะ ต่อมานะครับ5ครั้งรอบที่4เนี่ยก็จะประมาณ10,000เพชรแล้วนะ จัดไปครับ ลองดู ได้หิน speed มาหิน speed ก็หายากนะครับ หิน ATK หิน ATK ซ้ำครับ โอ้โห เอ้ย โอ้โห โอ้โห หินล้วนๆเลยนะครับตอนนี้ <laughs> อะไรกันวะเนี่ย เพชรจะถึงแล้วนะครับผมตรงนี้ โอ้โห จัดไปครับ ผมว่าจะเล่นให้ถึงใช้เพชรประมาณให้ครบ 30,000 เพื่อจะเอาหินถ่ายทอดที่มันหายากไอ้2ตัวเนี้ยนะครับ นานๆจะมาทีนะไอ้หินที่เอาไว้ตรงเนี้ยนะครับ อะไรวะผมดูก่อน นี่เนี่ยอันเนี้ยครับ มันเอาไว้ถ่ายคะแนนผูกพันนะครับ แล้วก็ถ่ายค่าพยายามเนาะ เวลาผมมีตัวที่อัปเกรดไปแล้วด้วยนะฮะ ต่อนะครับ ผมขอต่ออีกสักหน่อยนึง ก็4ครั้งแล้วเนาะ ครั้งที่5ครับ สุ่ม5ครั้ง ครั้งที่5 จัดมาครับผม โอ้โห จะได้สักอันหนึ่งป่าวะประดับอะโอ้โห ดู แบบ โอ้โห แม่งเอ้ย เกลือสุดๆ อีกทีนึง โอ้ หินดาวหางล้วนๆ โอ้โห ดูครับ อะไรกันนี่ อ่ะ ต่อครับ โอ้โห โอ้โห อันนี้คือ5ครั้งครั้งที่6นะ โอ้โห เอ้ย ประดับหาย โอ้โห <laughs> มุกเกลือเหมือนกันนะทุกคน มันยากมากเลยอะเหลือกี่เพชรเนี่ย เหลือประมาณ2ครั้ง 2ครั้ง 3ครั้งเนาะ อ่ะ จัดไปครับ มา มันต้องได้ มันต้องโดนวะ โอกาส 31 แล้วนะ ยังไม่ออกอะคิดดูแล้วกัน โอ้โห ใครมีสูตรบ้างเนี่ย บอกสูตรกันหน่อย โอ้โห ใบแม็ก โอ้โห โอ้โห อ่ะ โอกาส ถ้าอีก5ครั้งก็เป็น 41 เนาะ อย่าบอกนะต้องสุ่มให้ได้โอกาส 100 อ่ะ ไอ้คำว่าหายากนี่คือ เมื่อไหร่ก่อน โอ้โห มา ไม่ได้เลยว่ะ เฮ้ย อย่าเฉียดดิ ถ้ามองจากตรงนี้เนี่ย มันก็น่าจะกดอีกประมาณ2ครั้ง 3ครั้ง 2ครั้งเนาะ อ่ะ ก็จัดดีครับ รออะไรฮะ อ่ะ เนี่ย คะแนนโชคดี 41 อ่ะ ผมก็ยังการันตีไม่ได้หรอกนะฮะ นี่คือกดให้ดูนะครับ มันเป็นวิทยาทาน <laughs> อ่ะ โอเค มันก็ต้องลองเล่นดูครับกิจกรรมแบบนี้ รอบหน้าจะได้ไม่ต้องลอง นะครับ โอ้โหแม่งได้หินดาวหาง2รอบอะ โหยากว่ะโอกาสที่จะได้ประดับอะแม่งแทบจะไม่มีทางเลยบอกให้ โอเค อีกครั้งหนึ่งครับสุดท้ายนี่ครับผมกดนี่จะครบ51ครั้งนะ โอเค สักชิ้นหนึ่งได้ไหม แม่งเอ้ยชีวิต โอ้โห <laughs> เกลือจริงๆอ่ะโอเคก็ โอ้โหเล่นไป10รอบได้มั้ง51 55 25 50เป็น50เล่นไป10รอบนะ โอ้โหก็ยังประมาณนี้นะฮะ ก็ได้พวกหินอัปเกรดพวกประดับมานะครับโอเคผมได้ตัวนี้มาแล้วครับหินถ่ายทอด มันต้องใช้นะครับเวลา เราจะถ่ายทอดนะครับ มันจะเป็นแบบนี้นะครับมันจะเป็นหินถ่ายทอดขั้นเทพเนาะ ผมลองเลือกก่อนอ๋อมันยังไม่ปลดล็อกนะครับเดี๋ยวต้องรอก่อน มันจะมีหินถ่ายทอดนะครับ ที่มัน อะไรวะ เดี๋ยวมันจะเพิ่มมาอีก2 step นะครับเพราะว่าเลเวลตัวละครมันยังไม่สูงพอแล้วก็ หลักๆเนี่ยก็จะได้ item ชิ้นนี้มาเยอะมากๆเลยที่มันอยู่ในตรงประดับเนาะเดี๋ยวเรา ลองไปใส่กับ นี่นั่นดูไหมอุปกรณ์เราไหม นี่ไงมาแล้วนี่ไง เข้าไปที่อัปเกรดเนาะฝังนี่ก็ฝังนี่ตรงฝังแล้วก็เข้าไปที่ นี่ไงอุปกรณ์เราได้แล้วเว้ยนี่ไง เราสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนนี่ สีเขียวอ่ะกดได้เลยนะครับติดไป ติดไป ติดไป อันนี้ต้องอัพเลเวลของอุปกรณ์ก่อนนะครับมันถึงจะนี่ได้ ผสมไป เงี้ยผสมได้หมดนะครับผสมไป นี่ก็ผสมไป ผสมไปโอเค คร่าวๆนะครับรวมไปถึงชิ้นอื่นๆด้วยนะครับ ชิ้นอื่นๆก็เหมือนกันนะ ชิ้นที่2ด้วยนะครับอ๋อชิ้นที่2เต็มแล้วนะครับชิ้นที่3อ่ะก็เต็มแล้วครับ ชิ้นที่4ก็พอใส่ได้นะครับตรงนี้ คร่าวๆแหละก็ประมาณนี้นะนี่ก็คือในส่วนของ กิจกรรมสมบัติโชคดีซึ่งผมบอกกันเลยว่า มันได้แต่ไอเทมซ้ำๆนะครับ แต่ว่าใบแม็กก็ได้ผมได้ใบแม็กมา5รอบมั้งก็ได้ประมาณ 200-300 ชิ้นเศษดาวหางอ๋อใช่ผมได้เศษดาวหางด้วยอ๋อใช่น้ำยาทองคำลืมบอกไปไอพวกน้ำยาทองคำเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ตรงประดับตรงที่เราทำอะเนาะ ตรงอัปเกรดประดับอะครับเวลาเรา จะทำเนี่ยครับน้ำยาทองคำอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมให้ดูอะไรบางอย่างแป๊บนึงนะ เวลาเราจะอัพจากสีม่วงนะครับเนี่ยน้ำยาผสม แล้วก็ถ้าเป็นสีเนี่ยนี่น้ำยาทองคำน่าจะเป็น น่าจะมีอยู่นะ เนี่ยจะเป็นน้ำยาผสมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีอะไรวะใบแม็กผมได้กี่ใบแล้ววะ ใบแม็กมีกี่ใบจำไม่ได้ไปดูก่อนก็ได้มาเพิ่มอยู่หลายใบนะ ก็ได้มาหลายใบอยู่เหมือนกันนะครับ174ใบประมาณนี้แหละนะครับผม คร่าวๆนะก็จะประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ส่วนหินดาวหางก็ได้มาเป็นพันเลยนะครับ ก็เยอะเยอะพอสมควรนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปในส่วนของการเล่นกิจกรรมสมบัติโชคดีนะซึ่งผมบอกเลยว่าประดับนะครับโฮออกยากนะฮะ ก็ไม่น่าคุ้มนะครับกิจกรรมนี้โอเคครับก่อนจะจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกระดิ่งไว้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ